ไอ้สู้ไอ้สู้ไอ้สู้ไอ้
ใหญ่เป็นสะพานให้ทันนะใหญ่
สู้ไอ้สู้ไอ้ ไม่กลัวเว้ยไม่กลัวมันเว้ย ยิงเข้าหัวมันเลยนะเว้ย
หน้าบ้านหน้าบ้าน โยพี่โย ไหนไหนไหนอยู่หน้าบ้านสองตัวพี่ โทษครับ ไปตัวแล้วพี่ โอ้ยโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว โดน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  โอ้ย แสบคอเลย อุ้ยแสบ เอาเกิดได้เลยเหรอ มีหน้าต่างหน้าต่างบ้านนี้ระวังนะ ฝั่งเราข้างบ้านใช่ไหมของเราของเรา ยังพี่ยัง ไม่แน่ใจพี่มี มีในห้องตัวหนึ่ง โอเคครับโทษครับ พี่ยักษ์พี่
ผีเข้าบังเกอร์แดงเนี่ยแล้วผียิงเข้าไปในบ้านนี้หน่อย ใช่ในบ้านเต็มเลยจะให้ตัวบ้าน อะไร
ครับ
ที่กำลังตามมา
โอ้ย เฮ้ยล่าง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 
มันจะมีมันจะมียางอยู่ต่ำเลยไปให้ไวมึงเปิดทางแล้ววิ่ง
นั่นนั่นอ๋อ
เอาวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเร็วต่ำ
ข้างล่างตายแล้วใช่ไหมพี่
โดน
โดน
เก่งเก่ง
เข้าไปตัวเดียว เข้าไปคนเดียวเข้าไปคนเดียว คนเดียวคนเดียว
พี่ไปแทนพี่ใหญ่เลยพี่
เฮ้ย ตายแล้วตายแล้วพี่ใหญ่ตายแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
เดี๋ยวไอเอ็มยิงจากเต็นท์ดำ เต็นท์ดำเหรอ บนสะพานปูน ข้ามแล้วข้ามแล้ว สะพานปูนฝั่งซ้ายฝั่งเราฝั่งซ้าย
เอาปะโท ไม่ยังพี่
ระวังบนสะพานปูนด้วย
No, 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 no.
พี่ยิงอยู่ใช่อยู่ตรงหน้าต่างมีตัวนึง โอ้โดนโดนโดน
What? What the fuck? What the fuck?
อือหือ โดน
โอ้โห
โดนมือคือปืนลองปืนดอกกลางสนามมาที่หนึ่ง หน้าที่สองเลยสองคน ไปครับไปที่จุดสตาร์ทรอสัญญาณไฟ ไปเลยไปแตะแล้วเลยต่อไปไม่มีการ
โทษครับโทษครับ
โดนออกมาเลยครับเห็นไปแล้วครับ สีแดงสีฟ้าโดนออกเลยครับ เกิดไม่ได้แล้วสีฟ้า น้องได้ สีฟ้าน้องเกิดไม่ได้แล้ว
What? What the fuck?
เข้าไปตัวเดียว